ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู วันชัยกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับ Teacher เออีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย มาแล้วค่ะ พยัญชนะไทยตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวจอจานนะคะ วันนี้เรามาเรียนนะคะ พยัญชนะไทยตัวจอจานนะคะแน่แต่ teacher ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ มีอะไรคะ รูปภาพระบายสีนะคะ มาให้เด็กฝึกระบายสีนะคะ เพื่อจะให้กล้ามเนื้อมือของเรานะคะ แข็งแรงเด็กๆจะได้ฝึกนะคะ กล้ามเนื้อมือนะคะ เด็กๆจะได้ระบายสีสวยๆและเขียนหนังสืออ่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ไหนใครพร้อมแล้วนะคะ เตรียมใบงานของตัวเองขึ้นมาเลย ไหนคะมีหรือยังเอ่ยถ้ามีแล้วนะคะ ใบงานพร้อมสีพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มลงมือระบายสีกันเลยค่ะ อ้าวนี่นะคะ อะไรคะเด็กๆสีของ Teacher เอนะคะ พร้อมที่จะลงมือทำแบบฝึกหัดของเราแล้วนะคะ เด็กๆมาเริ่มทำกันเลยค่ะ Teacher นะคะก็จะระบายสีนะคะ รูปจานเหมือนเดิมนะคะ แต่เวลาระบายสีนะคะ เด็กๆไม่ออกนอกเส้นขอบสีดำนะคะ ให้อยู่ในพื้นที่สีขาวนะคะ ล้อมรอบอย่างนี้นะคะ เพื่ออะไรลูก เพื่อ เด็กๆจะได้รูปภาพออกมาที่สวยและสมบูรณ์แบบนะคะลงมือทำกันเลยค่ะ กันหรือยังคะ พยัญชนะไทยของ Teacher นะคะ รูปภาพประกอบนะคะ Teacher ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ และรูปภาพของ Teacher เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเด็กๆดูสิสวยไหมคะ โอ้โห ของเด็กๆสวยกันทุกคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาเริ่มทำอะไรลูก นี่เริ่มลงมือทำอะไรคะ ตัวพยัญชนะไทยตัวของเราคือตัวจอจานนะคะ เหมือน Teacher บอกไปนะคะเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังลูก แสดงว่าพร้อมทุกคนแล้วเก่งมากเลยค่ะลงมือทำกันเลยค่ะ เด็กๆคะเสร็จกันหรือยังเอ่ย Teacher เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ทำตาม Teacher ไม่ทันนะคะ ให้ไปเปิดดูคลิปย้อนหลังนะคะ ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆทำอีกทีนะคะ ฝึกทำนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ เด็กๆจะได้มีพัฒนาการกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง และก็ จะได้เขียนหนังสือที่ สวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ติดตามชมคลิปนะคะ และเรามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย